แกะกล่องมาปุ๊บก็ถูกตาต้องใจแฟนละครช่อง เจ็ด HD กันเลยทีเดียวครับสำหรับนางเอกหน้าหวานตาคมการ์ตูนณัฐฌาบุญปอง นักแสดงสาวดาวรุ่งที่กระแสกำลังปังได้ที่การ์ตูนณัฐฌาสำหรับนางเอกสาวคนนี้เธอคือหลานย่าโมแห่งเมืองโคราชเธอเกิดและเติบโตที่จังหวัดนครราชสีมาก่อนจะโยกย้ายเข้าสู่กรุงเทพมหานครในการทำตามความฝันและศึกษาต่อที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญซึ่งในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เธอจะมีอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ครับเส้นทางมายาของการ์ตูนเธอได้รับการผลักดันเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เด็กโดยผู้สนับสนุนหลักคือคุณแม่ของเธอนั่นเองครับซึ่งเธอริเริ่มความฝันอยากจะเป็นนักแสดงก้าวแรกในการไล่ตามความฝันการ์ตูนได้เข้าร่วมประกวดในเวที Miss Thailand World ปี สองพันสิบแปด ซึ่งเธอสามารถทำคะแนนไปถึงระดับท็อป สิบ เลยทีเดียวครับและยังควงมาด้วยตำแหน่ง Miss Channel ทรี Ambassador มาอีกด้วยทำให้เธอได้ก้าวเข้าสู่ชายข่าววิกสามและได้ชิมลางในบทบาทผู้ประกาศในรายการสีสันบันเทิงหลังจากนั้นการ์ตูนได้รับการชักชวนให้เข้าไปทดสอบหน้ากล้องกับทางวิกหมอชิดซึ่งความสวยและสดใหม่ของเธอก็ทำให้การ์ตูนได้รับคัดเลือกเข้าสู่การเป็นนางเอกนิวเจนของช่อง เจ็ด HD และประเดิมผลงานแรกกับบทนางเอกละครหลังข่าวเรื่องเผาขนประกบคู่เข้มหัสวีการ์ตูนในบทอลิสแม้จะเป็นการแสดงเรื่องแรกแต่เธอก็ทำได้ดีเกินคาดทั้งบทบู๊รวมถึงโรแมนติกดราม่าทำให้ละครเรื่องเผาขนเรตติ้งพุ่งสูงตั้งแต่ตอนแรกและทำเรตติ้งตอนจบไปได้ถึง หกจุดเจ็ด ซึ่งเธอยกเครดิตความปังนี้ให้กับหนุ่มเข้มหัสวีผู้รับบทป๋าดันเธอในเรื่องนี้ซึ่งสำหรับทั้งคู่นั้นนอกจากจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในช่องแล้วพวกเขายังเป็นเพื่อนนอกจอที่มีผู้จัดการคนเดียวกันอีกด้วยครับเปิดตัวแรงแถมยังทำเรตติ้งได้น่าพอใจสุดๆถือว่าสาวการ์ตูนสอบผ่านกับการเป็นนางเอกละครหลังข่าวทำให้ละครเรื่องต่อมาเธอยังคงได้รับโอกาสในละครหลังข่าวเช่นเดิมและประเดิมละครบูแอคชั่นอีกครั้งกับละครเรื่องขวางทางปืนผลงานจากผู้กำกับโอลิเวอร์บีเวอร์ประกบคู่กับพระเอกลูกครึ่งกล้ามแน่นหลุยเฮสซึ่งสำหรับผลงานนี้สาวการ์ตูนก็ยังคงรักษามาตรฐานการแสดงของเธอได้ดีเช่นเคยและยังได้สลับคาแรคเตอร์มาในบทบู๊จ๋าอย่างเช่นเรื่องแรกแต่ก็ได้โชว์ฝีมือทางโรแมนติกและดราม่ามากขึ้นทำให้หลายคนเห็นถึงพัฒนาของเธอและยังคงแอบจิ้นเคมีของเธอกับหนุ่มหลุยส์อีกด้วยซึ่งถือว่าเปิดตัวในฐานะนางเอกดาวรุ่งแบบไม่ธรรมดาเลยสำหรับสาวการ์ตูนณัฐฌานอกจากโอกาสดีๆที่เธอได้รับแล้วยังต้องชื่นชมด้วยว่าเธอถือเป็นนักแสดงที่มีความตั้งใจและ passion ที่เต็มร้อยเพราะว่าผลงานจะสำเร็จออกมานั้นเธอต้องลงแรงลงใจ ทำการบ้านอย่างหนักจนได้รับเสียงชื่นชมถึงความมีวินัยจากเพื่อนนักแสดงรวมถึงทีมงานละครอีกด้วยครับเมื่อบวกกับความเป็นคนสวยน่ารักที่มีคาแรคเตอร์โกโก้ตลกตลกทำให้เธอเข้ากับผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติและกลายเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานทั้งหน้าจอและหลังจอไปเป็นที่เรียบร้อยจากความสำเร็จขั้นแรกหลังจากนี้เราคงได้เห็นหน้าสาวการ์ตูนบนหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กันแบบยาวๆซึ่งหลังจากนี้รอรับความปังอีกขั้นของเธอได้เลยกับละครเรื่องสร้อยนาคีละครแนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ของปีนี้โดยสาวการ์ตูนประกบคู่นางเอกรุ่นพี่นาวทิสานาถและพระเอกหนุ่มริววรพล ถือเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของการ์ตูนที่จะได้พักเบรกจากละครบู๊ปล่อยของให้คนได้ประจักษ์ถึงฝีมือที่ได้รับการเจียระไนมาตลอดระยะเวลาสองปีในการเป็นนักแสดงของเธอนางเอกดาวรุ่งน้องใหม่ที่ความสวยและฝีมือไม่ธรรมดาคนนี้ทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กันได้เลยครับนอนยานยืนยันได้เลยว่าปีนี้ปังแน่นอน